ด่วนฝนเริ่มแรงแล้ววันนี้ เริ่มเหนืออีสานก่อน ประกาศเตือนฉบับที่ สี่ ห้าสิบ จังหวัดรับมือพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พิพรลูกลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนักฝนตกหนักมากเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่ รวมถึงแนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ที่เริ่มได้รับผลกระทบแล้วในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ภาพที่ท่านเห็นกันในขณะนี้เป็นภาพของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน สิบเอ็ด กรกฎาคมเมื่อวานที่ผ่านมา เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน บริเวณพื้นที่บ้านหนามมวบ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ขอให้พื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียง ติดตามการอัปเดตสถานการณ์ รวมถึงผู้ที่อยู่ริมน้ำ เร่งขนย้ายเข้าของขึ้นสู่ที่สูง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่บริเวณพื้นที่อำเภอฟากท่า อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ สิบเอ็ด กรกฎาคมเมื่อวานนี้ ก็ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ที่บริเวณพื้นที่อำเภอบ้านโคก ไหลลงสู่แม่น้ำปาด น้ำมีปริมาณขุ่นมัว รวมถึงมีเศษซากกิ่งไม้และต้นไม้พัดพามากับน้ำ ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น ขอให้ติดตามการอัปเดตสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มจากปภ.ได้ส่งการแจ้งเตือน ในพื้นที่ตำบลห้วยโรง ตำบลไผ่โทน อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ให้ติดตามสถานการณ์และยกข้าวของขึ้นสู่ที่สูง เนื่องจากมีฝนตกหนักต่อเนื่อง เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม ขอให้ยกของขึ้นสู่ที่สูง โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ดูแลกลุ่มเปราะบางและติดตามข่าวสารในด้านของการแจ้งเตือนข้อความจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นแล้วนะครับที่บริเวณพื้นที่สี่อำเภอในจังหวัดอุตรดิตถ์บริเวณพื้นที่ท่าปลา ฟากท่า บ้านโคก น้ำปาด และพื้นที่ลุ่มต่ำขอให้ขนย้ายเข้าของขึ้นสู่ที่สูง อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำให้ยกข้าวของขึ้นสู่ที่สูง และดูแลกลุ่มผู้ที่เปราะบาง และติดตามในด้านของการรายงานข่าว ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันการแจ้งเตือนไลน์ปภ.นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่บริเวณพื้นที่เวียงสานาน้อย แม่จริมสันติสุขจังหวัดน่าน ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มจากการแจ้งเตือนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเฝ้าระวังพื้นที่ลุ่มต่ำให้ยกข้าวของขึ้นสู่ที่สูงดูแลกลุ่มเปราะบางและรับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบริเวณพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านทั้งอำเภอตำบลเชียงของตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านตำบลน้ำปาย อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านและตำบลพงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับ สถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักที่สะพานบ้านน้ำมวบน้ำท่วมนะครับเตือนภัยภาคเหนือแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่ในวันนี้ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคมฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในเขตพื้นที่ไหลลงมาตามสายน้ำและเริ่มล้นตลิ่งท่วมตลาดและร้านค้ารวมถึงบ้านเรือนบ้านน้ำมวบอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านกระแสน้ำกำลังไหลขึ้นและมีความเชี่ยวกรากด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือแจ้งเตือนปริมาณฝนตกหนักและฝนสะสมขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนอกจากนั้นแล้วนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือน สิบหก จังหวัดว่าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในวันนี้ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม ภาคเหนือ สิบ จังหวัดได้แก่บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์และสุโขทัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หก จังหวัดได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม โดยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง สิบสอง กรกฎาคมบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์และพิษณุโลก สิบสาม กรกฎาคมบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยที่จะเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน เนื่องจากสาเหตุและปัจจัยคือจะมีแนวร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประเทศเวียดนามตอนบนหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบนเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะแรงขึ้น ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เส้นทางน้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่ลุ่มต่ำอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันนี้ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสอง กรกฎาคม บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ยโสธร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณพื้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสาม กรกฎาคม บริเวณพื้นที่ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง สิบสาม กรกฎาคม บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก สิบสาม กรกฎาคม บริเวณพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ สิบสาม กรกฎาคม บริเวณพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนคลื่นลมทะเลจะมีกำลังแรงขึ้น อันดามันตอนบนคลื่นสูง สอง เมตร อันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปเช็คพิกัด ไปปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก สิบสามนาฬิกาสิบสอง กรกฎาคม ขุนยวม หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เชียงใหม่ ห้า งาว หนึ่งจุดเก้า ปัว ศูนย์จุดแปด ชัยบุรี สาม อมก๋อย สองจุดสาม อุตรดิตถ์ สามจุดเจ็ด เลย สี่จุดเจ็ด หล่มสัก สามจุดหก แม่สอด หกจุดสี่ อุ้มผาง ศูนย์จุดแปด นครสวรรค์ หนึ่งจุดเจ็ด ฉะเชิงเทรา หก ปราจีนบุรี หนึ่ง กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดห้า ชลบุรี หนึ่ง คลองตะกลาว หนึ่งจุดหก ระยอง สองจุดสี่ แกลง แปดจุดสาม สอยดาว หกจุดสอง จันทบุรี ห้าจุดสาม และตราด สี่ สิบห้านาฬิกาสิบสอง กรกฎาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ขุนยวม หนึ่ง เชียงใหม่ สองจุดสอง งาว ห้า ปัว สี่จุดสอง เชียงราย หนึ่งจุดเจ็ด ท่าขี้เหล็ก สองจุดหนึ่ง ชัยบุรี สองจุดเจ็ด อุตรดิตถ์ เจ็ดจุดสี่ พิษณุโลก เก้าจุดสอง นครสวรรค์ สิบสองจุดหก วิเชียรบุรี แปดจุดสี่ ขอนแก่น สามจุดแปด เลย สี่จุดหก อุดรธานี หนึ่งจุดห้า บ้านท่า สามจุดสาม ท่าแขก สองจุดเจ็ด โพชัย สองจุดห้า มุกดาหาร หนึ่งจุดสาม นครราชสีมา สี่จุดสี่ พระนครศรีอยุธยา สิบจุดแปด นครสวรรค์ สิบเอ็ดจุดสาม วิเชียรบุรี แปดจุดสี่ อุ้มผาง หนึ่งจุดสอง กรุงเทพมหานคร สี่ สระแก้ว หกจุดห้า ระยอง จุดห้า จันทบุรี หนึ่งจุดเจ็ด สุราษฎร์ธานี ห้าจุดหนึ่ง ขนอม สองจุดหก บ้านนาสาร เจ็ด ทุ่งใหญ่ สิบ พังงา สี่จุดสี่ กระบี่ สามจุดห้า ตรัง สามจุดหก บ้านคีรีวงศ์ สองจุดหก ปัตตานี หนึ่งจุดสี่ นราธิวาส แปดจุดเจ็ด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ มีฝนบางจุดบางพื้นที่ ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ มีตกเป็นบางจุดบางพื้นที่ ที่เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม หนองบัวลำพู มุกดาหาร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ มีตกเป็นบางจุดบางพื้นที่ที่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่ง ฝนร้อยละเจ็ดสิบมีตกบางพื้นที่ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ มีตกเป็นบางจุดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละสี่สิบ มีตกเป็นบางจุดบางพื้นที่ที่ชุมพร สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบ มีตกเป็นบางจุดบางพื้นที่ ที่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่กระบี่ขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตรังลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ